โอ้โหแข่งสายเร็วครับอียูซวนครับ ดีดได้เร็วครับเรนโบว์ต้องระวังนะครับกาดขวาต้องอย่าตก
นักมวยจีนนาทีนี้ก็พัฒนาการขึ้นเยอะครับ เปิดค่ายเป็นว่าเล่นครับในเมืองไทย เริ่มขยับเริ่มเข้ามาแล้วครับชาวต่างชาติ หุกซ้ายไม่โดนครับเรนโบว์จิ้มขวาไม่ถึงโดนแข้งซ้ายหน้า
เนี่ยจับจังหวะหลบหมัดได้ดีครับอียูซวน
โอ
โอ้โห
้ ย จุกนะครับเรนโบว์โดนเข้าไปแล้วเอาแล้วครับต้องระวังครับหนักทั้งคู่ครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยตกเวทีไปเลยครับ ต้องนับครับรีบเข้าไปนะครับรีบเข้าไปครับ ถ้านับถึง10นี่แพ้เลยนะครับ
โอ้โหโดนนับไปแล้วครับ
มัวแต่ตั้งท่านี่ไม่ได้นะครับ นักมวยมาตั้งท่านับถึง10นี่แพ้เลยนะครับกติกานี้มีอยู่โอ้ ทีมจุกเลยครับ นับอีกทีหนึ่ง โอ้
โอ้โห
โหโดนไป2นับครับเรนโบว์เอาแล้วครับหายใจยาวๆรอดไม่รอดครับหายใจยาวๆครับประคองตัวให้ได้ครับถ้าโดนอีกนับหนึ่งจบเลยนะครับ อย่างที่เรียนไว้ครับหนักเจอหนักครับคู่นี้ โอ้
โอ้โหไม่ไหวครับไม่ไหวครับ
ยหายไปนานครับเรียบร้อยครับ3นับเลยครับแม่ดุจริงๆครับนักมวยจากจีน อียูส่วนนะครับจากซิวมวยไทยโอ้โห พ่นน้ำเลยครับแม่
มาเป็นเมอร์ไลออนสิงคโปร์เลยครับ โอ้หายไปนานมีผลเลยครับทางด้านของเรนโบว์สกอร์สุไหงยิมโอ้โหดูครับ
แม่คึกคักเลยครับท้าเลยครับ
คึกเลยครับ
แกบอกว่าใครแน่จริงมาเลยครับ68กิโลกรัมครับ
ไงครับ
โอ้โหนี่จ้วงขวาไม่ถึงกับโดนแข้งซ้ายหน้า แล้วย่อครับตัดซ้ายลำตัวครับทีเดียวอยู่เลยครับมีปัญหาครับตัดสีข้างหลังจากนั้นซ้ำไปอีกทีครับ3 4 5 เม็ดครับ พยายามจะฮุกซ้ายเจอฮุกซ้ายสวนครับเราดูครับต่อยแต่ละหมัดเน้นๆครับกลิ้งหลุดตกเวทีไปเลยนะครับแม่พี่หมอช่วยประคองไว้ ดูครับตัดซ้ายลูกนี้ครับมีปัญหาเลยครับตัดขั้วหัวใจนะครับ
แม่ เขาเห็นแล้วก็ตามซ้ำเลยนะครับอียูส่วนครับมาเป็นชุดเลยครับระดมเล่นงานลำตัวเลยครับขึ้นหน้าก่อนครับแล้วจากนั้นมาลำตัวครับโอ้โหเลยครับ
โอ้โหมุมนี้นี่ครับกลิ้งตกเวทีไปเลยครับ แม่พี่หลงพี่เลี้ยงช่างภาพก็ช่วยกันประคองครับถีบม้วนตกไปอีกทีครับ นี่นับ2นะครับ แม่พี่หมอทำงานหนักเหลือเกินครับ นอกจากดูบาดแผลต้องประคองนักมวยด้วยครับ ช็อตสุดท้ายครับดูนะครับ โอ้โหน่ากลัวมากครับนี่ครับนักสู้จากจีนแผ่นดินใหญ่ตัดซ้ายอีกทีเดียวครับอาจารย์พิจิตรบอกไม่ไหวครับ3นับเลยครับ